จ้าพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งอากาศพี่น้องค่ะโอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร อากาศกำลังดีก็มาเป็นจังซี่ซะแล้ว มาอย่างหนาเลยนะคะเบิ่งเบิ่งเมื่อคืนนี่บัดฝนตกเมื่อนี่บัดหิมะมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา ดอกไม้ก็กำลังงามกำลังสวยกำลังงามเลย จะมาฆ่ากันซะแล้ว โอ้ย เมือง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 ลมนำเสียงดังหน่อยนะคะ บ้านอยู่ติดถนนเนาะอาจเสียงดังหน่อยเด้อ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ทั้งวันนะคะ วันนี้ทั้งวันนะคะ วันนี้ทั้งวัน หิมะตกทั้งวันนะคะ วันนี้โอ้ยอากาศกำลังดีพี่น้องเอ้ย มาซะแล้วมาซะแล้ว ตกได้ตกดีขนาด เอ้าห่วย